เพราะฉะนั้นเป็นทุกข์ก็ในฐานะว่าเป็นสัจจะ ข้อแรก ไอ้จักขุวิญญาณนี้ไม่ได้มีชื่อว่าทุกข์ เป็นอริยสัจก็จริงแต่ว่าไม่ได้ชื่อว่าทุกข์ เฉพาะทุกขเวทนาทางกายทางใจเท่านั้น ที่เราเรียกว่าทุกข์จริงๆตั้งแต่แรก พูดง่ายๆว่าเป็นทั้งทุกขสัจเป็นทั้ง ทุกข์ ชื่อว่าทุกขสัจด้วยชื่อว่าทุกข์ด้วย ความเป็นวิปริณามทุกข์นี่ประกอบด้วยความอีกทุกข์อีกอย่างคือ ความเป็นวิปริณามทุกข์ทุกข์คือสภาวะที่แปรปรวน ได้แก่ทุกขเวทนาทั้งทางกายทั้งทางใจที่แปรปรวนคือปราดไปแล้วก็สร้างความทุกข์ใจ ให้เกิดแก่สัตว์ผู้ยินดีในสุขเวทนาเหล่านั้น ถ้าไม่ยินดีก็แล้วไปแต่ปรากฏว่า สุขเวทนาเกิดแก่ใครก็ตาม สุขเวทนานั้นแปรปรวนไปผู้นั้นเกิดความทุกข์ใจตามไปทีเดียวคือเสียดายสุขเวทนา เพราะฉะนั้นก็ตั้งอยู่ในฐานะเป็นทุกข์เรียกว่าวิปริณามทุกข์ ทุกข์คือสภาวะที่แปรปรวน ต้องแปรปรวนไปซะก่อนนะแปรปรวนในที่นี้ก็คือว่าหมดไปซะก่อนนั่นเอง สัตว์จึงจะรู้สึกว่าเรามีทุกข์ ความจริงนะตอนที่เขารู้ว่าเขามีทุกข์กันมันเวลานั้นมันทุกขเวทนา เป็นทุกขทุกข์ แต่ สุขเวทนาเมื่อเป็นเหตุให้เกิดทุกขทุกข์ตัวเองก็ต้องตั้งอยู่ในฐานะเป็นทุกข์ด้วย เช่นเดียวกับความแก่ความตายเราเห็นว่าเป็นทุกข์ตรงๆแต่ว่าความเกิดนำมาจะไม่เห็นความเกิดว่าเป็นทุกข์ได้ยังไงฉันใดฉันนั้น สุขเวทนานำมาซึ่งทุกข์ทางใจแก่คนที่ ติดใจในสุขเวทนาเพราะฉะนั้นสุขเวทนาก็เป็นทุกข์ ก็เรียกว่าวิปริณามทุกข์ คือปราศจากไปแล้วก็สร้างความทุกข์ใจเกิดแก่สัตว์ผู้ยินดีในสุขเวทนาเหล่านั้น อันนี้ชัดอยู่แล้วนะครับ และความเป็นสังขารทุกข์ทุกข์ประจำสังขาร ได้แก่ทุกข์คือความบีบคั้นเพราะความเกิดขึ้นและความดับไป สังขารทั้งหลายเป็นอย่างนี้เอง มีอันเกิดขึ้นและก็ดับไป ถูกขนาบด้วยความเกิดและความดับใครจะไปเห็นว่าเป็นสุขอยู่ได้ก็ต้องเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นคนที่เจริญวิปัสสนา วิปัสสนาปัญญาเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเห็นเกิดดับ เพราะเห็นเกิดดับ จึงเห็น ว่าเป็นทุกข์ ได้ในคำว่า ยังอนิจจังตังทุกขัง สิ่งใดไม่เที่ยงคือมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ทุกข์อันนี้คือ สังขารทุกข์นะครับเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา เพราะฉะนั้นว่าโดยนิปริยายคือโดยตรงสภาวะธรรมที่ทุกชื่อว่าทุกข อริยสัจก็ได้แก่อุปาทานขันธ์ห้านั่นเอง ส่วนทุกขสมุทัยอริยสัจตรัสไว้ในนิเทศอย่างนี้ว่า ตัตถกตมังทุกขสมุทโยอริยสัจจังเป็นต้นนะ แปลว่าในอริยสัจสี่เหล่านั้นถามว่าทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นไฉน ตอบว่าได้แก่ตัณหานี้ใดอันเป็นผู้ก่อภพใหม่ เป็นความยินดีและความกำหนัดมีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆตัณหานี้เป็นไฉนเล่าได้แก่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ดังนี้ เป็นอันตรัสว่าตัณหานั่นเองเป็นทุกขสมุทัยเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ ตัณหาคือความยินดี ความพอใจความใคร่ได้ ในตำราที่ให้พระเณรนะบอกว่าความทะยานอยาก เข้าใจว่าผู้ทำตำราเขา เห็นว่าถ้าหากว่าไม่ถึงกับทะยานอยากก็ไม่เป็นตัณหา คืออยากธรรมดาธรรมดา นะเอาจริงๆอย่างนั้นเวลาเราพูดถึงโลภะซึ่งมันก็เป็นชื่อของตัณหานั่นแหละ นะคนนี้โลภ ก็หมายความว่าอยากมากเป็นพิเศษไง ถ้าไม่อยากมากอยากธรรมดาธรรมดาก็ไม่เรียกว่าโลภเป็นงั้นไป จะอยากธรรมดาหรืออยากจัดยังไงมันก็ไอ้โลภด้วยกันทั้งนั้น เหมือนกันนะครับ ยังไงยังไงเป็นความอยากขึ้นมานะก็เป็นตัณหาด้วยกันทั้งนั้น อย่าไปเข้าใจว่าต้องทะยานอยากจึงจะเป็นตัณหา ไม่ใช่นะก็แปลผิด แม้แต่ความเพลิดเพลินความรื่นรมในอารมณ์ยังเป็นตัณหาเลยนะครับ คิดดู เอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านจะเห็นว่า เราเนี่ยถูกตัณหาขี่คอมาตั้งแต่ไหนแต่ไร นั่นก็คือตอนที่เราเกิดใหม่ๆท่านเรียนแล้วในปริเฉทหนึ่งเลยแหละ ว่าพอเราเกิดมาปั๊บนะปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นดับไป หลังจากนั้นภวังค์ก็เป็นไปสัก15-16 ดวง นะขึ้นวิถี วิถีก็ต้องมีชวนะ ชวนะวิถีแรกเลยนะครับที่เล่นไป เป็นอะไร เป็นโลภะชวนะ นะโลภะมูลจิต ขึ้นชื่อว่าโลภะนะครับมันก็ต้องยินดีในอะไรสักอย่าง เวลานั้น ยังไม่มีตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงอะไรเลยและจะไปโลภอะไร เห็นไหมครับ ถ้าชี้ให้เห็นว่าใช้คำว่าทยานอยากไม่ถูกแน่นอน เวลานั้นไอ้กลาบโลกก็เพียง3กลาบ นะมีปริมาณเท่ากับละอองน้ำที่เปื้อนอยู่ที่ปลายขนแกะ พูดง่ายๆว่าเอาขนแกะ จุ่มลงไปในน้ำมันงาใส ยกขึ้นมาสลัดเสียก่อนนะสัก7 ครั้ง ไอ้ที่เปียกมาจะตรงปลายนั่นแหละ นะคือจำนวนรูปกลาบที่เรา ได้เป็นครั้งแรกคราวปฏิสนธิก็แค่3กลาบ หัตถยทัสกะ เป็นที่ตั้งของ มโนวิญญาณธาตุคือปฏิสนธิจิตเป็นต้นนั้น ตลอดจนภวังค์ในการต่อมาแล้วก็ ภาวะทัสกะความเป็นหญิงความเป็นชายก็ได้มาตั้งแต่ครั้งนั้น แล้วก็กายทัสกะกายประสาทก็มีตั้งแต่ครั้งนั้นนิดเดียวเอง ตาหูอะไรเป็นต้นยังไม่มีทั้งนั้นแต่ว่าอุตสาห์มีตัณหาหรือโลภะได้แล้ว ตรงวิธีแรก เขาเรียกว่าภาวะนิกันติ นะตัณหานี้แปลว่าความใคร่ความยินดีในภพ คือในอุปาทานในขันธ์ที่ตัวได้ ทำนองนี้แหละฉันนี่แหละนี่ทำนองนั้นนะครับยินดีเลย ซึมซับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรในสังสารวัฏอันยาวนาน ขึ้นชื่อว่าพอมีขันธ์ปั๊บไอ้ที่จะไม่ยินดีในขันธ์ไม่มี ต่อมานะครับ รู้ตัวว่าตัวเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเช่นว่ารู้ว่าตัวนี่ขี้เลี้ยวขี้เหร่ นะพิกลพิการท่านทั้งหลายอย่าเข้าใจว่าจะหมดความยินดีนะ ต่อให้ไปยืนหน้ากระจกทุกครั้งที่ยืนหน้ากระจกเงาร้องไห้เป็นวักเป็นเวรว่าขี้เหลวขี้เหร่ ก็ยังยินดี ทำไมถึงไม่ฆ่าตัวตายแต่ละถ้าหากไม่ต้องการหน้าตาอย่างนี้ ปรากฏยังไงยังไงก็รักขันธ์รักชีวิต พูดถึงตัวเราพวกเรายังน้อยไปสัตว์นรก สัตว์นรกยังกลัวตาย อยู่ในนรกมันเบิกบานที่ไหนตายไปเสียได้มันมีโอกาสจะไปภพภูมิอื่นที่มันสบายกว่า แต่ก็ยังหวาดหวั่น ขึ้นชื่อว่ากลัวตายแต่ว่าไม่รักขันธ์มันไม่มี ความรักขันธ์เป็นเหตุให้สัตว์กลัวตายเขาถึงได้บอกว่ารักตัวจึงกลัวตายไงแม้ทำเป็นลืม รักตัวก็คือรักอุปาทานขันธ์ที่ นะนับว่าเป็นตัว <laughs> นะ เป็นอย่างนี้นะครับ นั่นเลยเห็นไหมครับไม่เห็นว่าทายานอยากอะไรที่ไหนเลยนี่ครับ ได้มาตั้งแต่ครั้งนั้นแล้ว ต่อมามีอายตนะต่างๆ ตาหูเป็นต้นคลอดจากครรภ์มารดา เจริญเติบโตไปตามวัย คราวนี้ ชักจะรู้จักใช้สายตาสายหูเพราะมันมีให้ใช้ ก็เกิดเลือก ภาพนี้ดูแต่ภาพนี้ไม่ดูเสียงนี้ฟังเสียงนี้ไม่ฟังไอ้ตัณหามันก็ เวลานั้นนะครับมันก็จะพูดว่ายังไง พูดเรามีโอกาสแสดงฤทธิเดชได้เต็มที่ พอแสดงฤทธิเดชมากๆอยากจัดอย่างนี้นั่นมาถึงจะเรียกว่าตัณหากันมันไม่ถูกเป็นตัณหามันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อย่างนี้นะครับ หนีไม่พ้นนะไปยังไงยังไงก็หนีไม่พ้น ตกลงว่า ตัณหามีสามกามตัณหาภวตัณหา และก็วิภวตัณหา ไอ้ความยินดีในอัตภาพที่ได้ที่เขาเรียกว่าภวนิกันติ ความจริงชื่อมันก็ตรงไปตรงมาอยู่เลยเปลี่ยนนิกติเป็นตัณหาเท่านั้นมาภวนิกันติก็คือภวตัณหา ตกลงว่าสัตว์เกิดภวตัณหาก่อน แต่ไม่ใช่ว่าตัณหากามตัณหาเป็นต้นตัวละได้นะ เพียงแต่ว่าเวลานั้นยังไม่ใช่โอกาสของกามตัณหา เพราะถ้าเขาจะเกิดเขาก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยที่จะทำให้เขาพร้อม ที่จะเกิด ต่อมาอายตนะอะไรพร้อมมูลนะคราวนี้ก็ค่อยเกิดไปตามลำดับแผลงฤทธิ์แผลงเดชกันไปตามลำดับ คำว่ากามตัณหานี้เป็นชื่อของราคะที่เป็นไปในกามคุณห้า พูดง่ายๆว่าความยินดีในกามคุณห้ารูปสวยๆเสียงเพราะๆเป็นต้น ชื่อว่ากาม ตัณหานะครับ แต่ในฐานะราคะเขาก็เรียกว่ากามราคะไป ตัณหาในภพชื่อว่าภวตัณหา ภวตัณหานี้เป็นชื่อของราคะที่สหรคตด้วยสิทธิ ที่เกิดขึ้นโดยเกี่ยวกับเป็นความปรารถนาภพ ทิฏฐิในที่นี้คือสัสสตทิฏฐินะครับ ตอนที่เรามีโลภะมูลจิต สหรคตด้วยทิฏฐิอะไรก็ตาม ถ้าหากว่าความปรารถนานั้น ไปเป็นเด่นหรือเป็นประธานอยู่ที่ กามคุณ พูดง่ายๆว่าทิฏฐิมีก็มีไป แต่ไม่ได้ออกหน้าเป็นประธาน ไอ้ความดื่มด่ำในกามคุณออกหน้าเป็นประธาน แม้มีทิฏฐิก็เป็นกามตัณหานั่นแหละ อย่างคนที่ต้องการ ไปเกิดในเทวภพเพราะปรารถนารูป ที่มันยิ่งไปกว่า ที่เป็นของมนุษย์เสียงที่ยิ่งกว่าของมนุษย์ กลิ่นที่ยิ่งกว่ากลิ่นที่ของมนุษย์ปกติธรรมดาอย่างนี้เป็นต้น เป็นทิพย์ว่างั้นเถอะ อย่างนี้นะปรารถนาด้วยอำนาจของกามตัณหา แต่ถ้าเขาเข้าใจว่าไปเกิดในเทวดาและแต่เที่ยงยั่งยืนเป็นอมตะแล้วปรารถนากล่าวนี้เป็นภวตัณหา ไม่ใช่กามตัณหา ถ้าสมัยก่อนก็ปรารถนาความไปเกิดในชั้นมหาพรหม เพราะว่าตัวเองมีอายุ อยู่ในชั้นพรหมนั้นมาก่อนเห็นมหาพรหมมาก่อนแล้วก็จุติเกิดมาเป็นมนุษย์ธรรมดา คุ้นเคยกับฌานที่เคยปฏิบัติ เสพคุ้นมาก่อนนะครับปฏิบัติฌานอีกสำเร็จอีกได้ไปเกิดในชั้นนั้นอีกก็ไปเจอมหาพรหมอีก อย่างนี้หลายครั้งหลายหน อันนี้เรื่องว่าไว้ในพรหมชาลสูตรก็เลยสำคัญว่าเกิดเป็นมหาพรหมนี่เที่ยงยั่งยืนเป็นอมตะก็ปรารถนาจะเป็นอันอย่างนั้นบ้างอย่างนี้เขาเรียกว่าภวตัณหา ที่เกิดขึ้นโดยเกี่ยวกับปรารถนาภพนี่ไงนะด้วยเห็นว่าภพนั้นยั่งยืน เป็นชื่อของราคะในรูปภพอรูปภพก็ได้ อย่างคนได้ฌานนะครับ ก็ยินดีในอันที่จะได้เกิดในรูปภพอรูปภพ ที่จะมีด้วยอำนาจของฌานที่ตัวเองได้ ราคะความยินดีในนั้นก็เป็นภวตัณหานั่นแหละ แม้ความใคร่ในตัวฌานเองที่จะส่งให้เขาไปเกิดเป็นพรหมก็เป็นภวตัณหาอีก ตัณหาในวิภพชื่อว่าวิภวตัณหา วิภพในที่นี้คือความเห็นผิด ว่าขาดสูญ ชื่อว่าวิภวตัณหาคำว่าวิภวตัณหานี้เป็นชื่อของราคะที่สหรคตด้วยอุจเฉททิฏฐิดังนี้ ยกตัวอย่างก็คือตัณหาของท่านอารานดาบสอุทกดาบส ท่านเข้าใจว่าพอท่านได้อากินจัญญาอายตนะฌานอย่างนี้แล้วนะครับ ถัดจากนี้ไปท่านจะขาดสูญ ส่วนท่านอุทกดาบสท่านเข้าใจว่า ถ้าท่านได้ไปเกิดในชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วสูงกว่าท่านอารันดาบทหน่อยอารันดาบทอากินจัญญายตนะ เพราะว่าท่านอุทกดาบสท่านได้ฌานสูงกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ เข้าใจว่าไปเกิดในชาติภพนี้แล้วตัดไปก็จะไม่มีภพไหนอะไรอะไรอีก ขาดสูญกันไป ความปรารถนาความต้องการความยินดีของดาบสทั้งสองนี้เขาเรียกว่าวิภวตัณหา อย่างนี้ แต่เอามาที่อธิบายกันซะจนกระทั่ง ไปอีกทาง เช่น ตัณหาคนในสมัยนี้ ล้วนแต่เป็นวิภวตัณหาเพราะคนสมัยนี้ไม่เชื่อว่าชาติหน้ามี เชื่อแต่อยู่แต่ว่า สิ้นสุดชาตินี้แล้วก็สูญกันไป ไม่ใช่หรอก กามตัณหาทั้งนั้น เพราะว่าเขามุ่งที่จะเสพสุขในกามเป็นสำคัญ แต่ปฏิปทาของท่านดาบสทั้งสองไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ต้องการความขาดสูญ ที่จริงท่านก็ยินดีในนิพพานอยู่หรอกแต่นิพพานไม่ใช่จะถึงได้ด้วยการ ไปตามภพชั้นสูง ถึงภพชั้นนั้นชั้นนี้แล้วก็จะถึงนิพพานหยุดเกิดกันไปไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้น ตัณหาของท่านแท้ๆแต่ว่าทิฏฐิชักพาให้ ต้องการอย่างนั้น ทิฏฐิอันนี้คืออุจเฉททิฏฐิ เพราะฉะนั้นตัณหาของท่านจึงเป็นวิภวตัณหาไป ก็เป็นอันท่านกล่าวว่ากามตัณหาคือความอยากความปรารถนาความยินดีความเพลิดเพลินในกามคุณห้านั่นเอง ส่วนภวตัณหามีสามอย่างคือความอยากความปรารถนาความยินดีความเพลิดเพลินในภพที่สหรคตด้วยสัตตทิฏฐิ ความเห็นผิดว่ายั่งยืนหนึ่งแล้วนะ ความว่าเป็นความปรารถนาภพอุปปัตตภพมีเทวภพเป็นต้นที่เห็นผิดว่ายั่งยืน หนึ่งแล้วนะครับ ความปรารถนาในรูปภพอรูปภพที่จะพึงเข้าถึงด้วยฌานนั้นหนึ่ง เดี๋ยวก่อนถามสักนิด เราต้องการไปเกิดเป็นพรหมแต่เราไม่ได้เจริญฌาน ความต้องการของเราเป็นภวตัณหานี่หรือเปล่า ไม่ได้เป็นหรอกนะ ไม่ได้เป็น เอาก็จริงๆเราไม่เคยได้ฌาน เมื่อไม่เคยได้ฌาน แล้วจะไปยินดีใน ความเกิดในพรหมยินดีไปตามคำบอกเท่านั้นเอง ก็ว่า มีแต่สุขที่ประณีตยอดเยี่ยมกว่าชั้นเทวดาก็จะอยากลมๆแรงๆเลย อยากไปเกิดเป็นพรหม แต่ขณะนั้นไอ้ที่พูดว่าอยากจะเกิดเป็นพรหมกำลังแต่งตัวไปเที่ยวบาร์เที่ยวไนท์คลับอะไรก็อยู่ <laughs> คนอยากไปเกิดเป็นพรหมไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs> ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นความต้องการของคนได้ฌาน ฌานนี้เป็นเหตุให้เราเข้าถึงรูปภพอรูปภพแน่ ต้องการ นั่นแหละ ไม่ใช่อย่างของเราไม่ใช่เรา ทั่วๆไปที่ไม่ได้ฌานนะครับ ความใคร่คือความได้ยินดีในฌานที่ได้ หนึ่งเป็นอย่างที่สาม ภาวะตัณหานี่แหละยุ่งที่สุด รวมทั้งความยินดีในอัตภาพที่ได้ ในขันธ์ที่เราทรงอยู่ก็เป็นภวตัณหา ส่วนวิภวตัณหาเป็นตัณหาที่เกิดร่วมกับอุจเฉททิฏฐิความเห็นผิดว่าขาดสูญโดยประการเดียว เพราะศัพท์ว่าวิภวะในคำว่าวิภวะตัณหานี่คือวิภวะทิฏฐิ อุจเฉททิฏฐินั่นเองที่ปฏิเสธภพ พระสารีบุตรแสดงตัณหาไปอีกแบบหนึ่งนะครับคือกามตัณหา ภวะตัณหาวิภวะตัณหา อันนี้ไม่มีปัญหาแสดงแล้วนะครับ เดี๋ยวแต่อีกแบบหนึ่ง กามตัณหา โอ้ยพูดถึงทิฏฐินะครับท่านแสดงทิฏฐิ อย่างหนึ่งนะว่าภวะทิฏฐิวิภวะทิฏฐิ ภวะทิฏฐิก็ขอให้ทราบว่าสัสสตทิฏฐิ วิภวะทิฏฐิก็คืออุจเฉททิฏฐิ อุจเฉททิฏฐิที่ปฏิเสธภพความว่าเป็นความปรารถนาในความไปปราศจากภพ เมื่อไม่ถือเอาอาการพิเศษที่เป็นไปผิดแปลกแตกต่างกันแห่งตัณหาสามเหล่านี้ก็กล่าวได้ว่า สภาวะธรรมที่เป็นทุกขสมุทัยคือตัณหาเท่านั้นนั่นเดียว ไม่ต้องยุ่งยากยังไงยังไงมันก็คือตัณหา จะแตกต่างกันไปโดยประการใดมันก็คือตัณหาด้วยกันนั่นแหละ เป็นสมุทัยเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ พอดีเวลาหมดแต่ขอถามนิดนะ คนที่เขาฆ่าตัวตายเขาไม่ปรารถนาภพ ตกลง คนนี้เป็นคนมี วิภวตัณหาใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ และฆ่าตัวตายด้วยตัณหาอะไร ฆ่าตัวตายขึ้นชื่อว่าฆ่าประทุษร้ายนะครับ ไม่ใช่ตัณหามันโทสะ ครับ มันโทสะ มาจากตัณหาอะไรก็ได้ มาจากกามตัณหาก็ได้รักเขาก็ไม่รักตอบแหน่แหม อุตส่าห์ปีนก็ไปยอดตึกนั่นแน่และก็ทิ้งตัวมาให้ล่างและแหลกเดียว บางท่านได้ฌานเห็นไหมครับได้ฌานเสื่อม เสียใจในฌานที่เสื่อมไปฆ่าตัวตาย ขอให้ทราบว่าเรื่องของการฆ่าประทุษร้ายนั่นนะไม่ใช่ตัณหา ไม่ใช่สภาพของตัณหา ส่วนว่าจะมีตัณหาหนุนหลังมาประการใด อีกทีมาอีกเรื่องหนึ่งฆ่าด้วยโทสะ นะเห็นไหมปาณาติปาตฆ่าสัตว์นะสำเร็จได้ด้วยโทสะ นะไม่ใช่โลภะซะหน่อย หมดเวลานะครับ เนื้อความส่วนที่เหลือก็ข่าวต่อไป ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคตจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านเถิด